ก้อยเผยภาพเก่าตอนเจอกับพี่ตูนครั้งแรก เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วล่ะค่ะสำหรับงานวิวาห์ของนักร้องหนุ่มหล่ออย่างตูนบอดี้สแลมและนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างก้อยรัชวิน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานถึง 10 ปีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอน ซึ่งทั้งคู่มีกำหนดแต่งงานในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินี ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าทั้งหนุ่มตูนและสาวก้อยควงกันเดินสายแจกการ์ดรัวๆ รวมไปถึงมีการแง้มชุดแต่งงานและลุคแต่งหน้าทำผม ในวันวิวาห์แล้วด้วยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอดที่จะตื่นเต้นแทนทั้งคู่ไม่ได้จริงๆ และล่าสุดนั้นสาวก้อยก็ได้ย้อนวันวานเผยครั้งแรกที่ได้เจอกับหนุ่มตูน พร้อมกับภาพประกอบครั้งแรกที่เจอกัน โดยสาวก้อยก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ ว่าในส่วนของการแต่งตัวเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตอนเจอผู้ชายครั้งแรกที่แฟลตเรดิโอ #อดีตเคยแรง #ใส่ขาสั้นรีบออกจากบ้าน ผมไม่ได้ทำ เอาผ้ามามัดไว้ก่อน #อยากถามพี่ตูน ว่าชอบก้อยตรงไหน แล้วขากางเกงทำไมพับข้างเดียว ก้อยกับพี่ตูนเจอกันครั้งแรก ที่แฟลตเรดิโอตอนนั้นก้อยเป็นดีเจอยู่ แล้วพี่ตูนมาส่งเพลงคิดฮอด รูปแรกถูกถ่ายไว้โดยพี่โดบผู้ซึ่งนั่งจัดรายการด้วยกันในวันนั้นและกลายมาเป็นพี่ชายที่สนิทของก้อยและพี่ตูน ตั้งแต่เริ่มวิ่งโครงการก้าวเบตงแม่สายจนถึงวันนี้ ขอบคุณพี่โดที่ยังเก็บภาพนี้ไว้นะคะ มันมีความหมายกับเรามากที่สุด และทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักกันมากๆ อดที่จะอิจฉาไม่ได้เลยทีเดียวล่ะค่ะ